สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระความรู้สุขภาพดีๆ กันอีกครั้งกับ HealthyMax Channel นะคะ หลายๆ ท่านมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับ Antigen Test Kit วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ Antigen Test Kit กันนะคะ ซึ่งจะมีคำถามอะไรบ้างนั้นมารับฟังกันนะคะ Antigen Test Kit คือชุดตรวจคัดกรองโควิดเบื้องต้น หรือที่ทุกคนเรียกสั้นๆว่า ATK มี 2 แบบคือ 1. Professional Use เป็นแบบที่ใช้เฉพาะสถานพยาบาลเท่านั้น และ 2. Home Use เป็นแบบที่ประชาชนทั่วไปสามารถซื้อได้เองจากสถานพยาบาล เช่น โรงพยาบาล คลินิก และร้านขายยาแผนปัจจุบันที่มีเภสัชกรปฏิบัติการ สามารถตรวจเองได้ง่าย และไม่จำเป็นต้องใช้ความเชี่ยวชาญหรือผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ แต่ต้องศึกษาทำความเข้าใจจากคู่มือก่อนทำการตรวจค่ะ ATK Home Use มีแบบเก็บตัวอย่างทางน้ำลาย ภาษาอังกฤษเรียกว่า Saliva และทางโพรงจมูกด้านหน้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า nasal swab ซึ่งทั้งสองวิธีได้รับอนุมัติจากอย.ว่ามีความแม่นยำในการตรวจที่ใกล้เคียงกัน มีวิธีการเก็บตัวอย่างที่ง่าย อ่านผลได้เร็วภายใน 10-30 นาที ขึ้นกับยี่ห้อของชุดตรวจ ที่สำคัญคือต้องอ่านผลตามช่วงเวลาที่กำหนดในคู่มือเท่านั้น เพราะจะส่งผลกับผลตรวจค่ะ คนที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ หรือสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการ รวมถึงคนที่มีกลุ่มอาการที่สงสัยว่าตนเองติดเชื้อ ได้แก่ มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น หายใจลำบาก หรือถ่ายเหลวเป็นต้นค่ะ จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคขออธิบายเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ บุคคลวงที่ 1 ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ มีความเสี่ยงสูง บุคคลวงที่ 2 บุคคลที่ใกล้ชิดบุคคลวงที่ 1 มีความเสี่ยงต่ำ บุคคลทั้งสองวง แนะนำให้กักตัว 14 วัน และตรวจคัดกรองเบื้องต้นด้วย ATK หลังสงสัยว่ามีความเสี่ยง หรือได้รับเชื้อมา 3-7 วัน หากผลตรวจ ATK เป็นบวก ให้โทร 1330 ต่อ 14 หรือติดต่อหน่วยงานสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้ารับการรักษา หรือเข้าระบบ Home Isolation ต่อไปค่ะ และหากตรวจผลเป็นลบ แนะนำว่าอาจตรวจซ้ำ 3-5 วันหลังจากตรวจครั้งแรก หรือหากปรากฏอาการที่สงสัยว่าตัวเองได้รับเชื้อโควิด สามารถทดสอบซ้ำได้ทันทีค่ะ การตรวจ ATK จะตรวจพบเจอว่าติดเชื้อ หากมีปริมาณเชื้อในร่างกายที่สูงมากพอ หรือช่วงที่ไวรัสมีความสามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้ค่ะ การแปลผลการตรวจ ATK ข้อสังเกตที่สำคัญคือตำแหน่ง C ต้องขึ้นทุกครั้ง หากไม่ขึ้น แสดงว่าชุดตรวจมีปัญหา จะไม่สามารถแปลผลชุดตรวจได้ ต้องใช้ชุดตรวจใหม่ ถ้าตำแหน่ง C ขึ้น แต่ตำแหน่ง T ไม่ขึ้น แสดงว่าผลเป็นลบ กรณีที่ขึ้นทั้งตำแหน่ง C และตำแหน่ง T แสดงว่าผลเป็นบวกค่ะ ที่ตำแหน่ง T อาจขึ้นลักษณะเข้มชัดเจน หรือแสดงแบบอ่อนๆก็ได้ดังภาพ ถ้าพบลักษณะนี้ถือว่าผลเป็นบวก หรือตรวจพบเชื้อนั่นเองค่ะ การแปลผลชุดตรวจที่ไม่สามารถอ่านค่าได้ คือ ผลตรวจที่แสดงแต่ค่าตำแหน่ง T หรือไม่แสดงผลเลยทั้งสองตำแหน่ง ทั้งสองแบบนี้ให้ใช้ชุดตรวจใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ การอ่านผลจะต้องอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดตามคู่มือเท่านั้น เช่น คู่มือระบุว่าอ่านผลภายใน 15-20 นาที ก็ไม่ควรอ่านผลเมื่อเกินเวลา 20 นาทีไปแล้วค่ะ เพราะผลที่ได้อาจไม่ใช่ผลตรวจที่ถูกต้อง อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเก็บ ATK ให้สังเกตที่ชุดตรวจค่ะ หารูปประหลอดดังภาพ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเก็บคือ 2-30 องศา ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อ เก็บในตู้เย็นที่ควบคุมอุณหภูมิ 2-10 องศา แต่ไม่ใส่ในช่องแช่แข็ง สามารถเก็บในห้องแอร์ หรือวางไว้ในบ้านบริเวณที่ไม่ร้อนเกินกว่า 30 องศาค่ะ ถ้าใช้ชุดตรวจทางน้ำลาย ต้องแปรงฟันก่อนตรวจหรือไม่ ขอแนะนำให้งดการแปรงฟัน การรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม การเคี้ยวหมากฝรั่ง รวมถึงการสูบบุหรี่ก่อนเก็บตัวอย่างอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ATK สามารถอ่านผลข้ามวันได้หรือไม่ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ควรอ่านผลตรวจในระยะเวลาที่คู่มือกำหนด และเมื่อตรวจและอ่านผลแล้ว ควรทิ้งให้ถูกวิธีตามที่คู่มือแนะนำ นำอุปกรณ์การตรวจที่ใช้แล้วใส่ถุง เขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด มัดและปิดถุงให้มิดชิด พ่นแอลกอฮอล์ก่อนนำทิ้งลงถังขยะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสค่ะ ไม่ควรเก็บไว้และนำมาอ่านผลข้ามวันนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมตรวจสอบวันหมดอายุของชุดตรวจก่อนใช้ อย่าเปิดหรือฉีกซองจนกว่าจะเริ่มทำการทดสอบ ทำตามคู่มือให้ถูกขั้นตอน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ HealthyMax ขอเชิญชวนทุกท่าน เริ่มต้นที่เราดูแลสุขภาพ ไม่ประมาท กาดไม่ตก ด้วยการหมั่นล้างมือ สวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีทุกจังหวะชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ